นิยายเรื่องฝังลึกตรึงใจ ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพิรุณรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ แต่ท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ 12 เฮียกับควายทะเลาะกัน เสียงกรีดร้องของแพรพินดังขึ้นในคอนโด วันนี้เธออยู่ห้องเพียงลำพัง เพราะว่าภานุวัฒน์นั้นมีคุยกับลูกค้าที่ต่างจังหวัด และเธอก็ไม่ได้ตามไป ตอนนี้เธอสนแค่ว่า นางรวิวรรณมันล่มจมเมื่อไหร่ก็พอ แต่พอเปิดดูข่าว กลับมีหลักฐานบ่งชี้ว่า เธอนั้นเป็นคนเรื่องมากทั้งใส่ความมาอีกด้วย เสียงโทรศัพท์ร้องดังขึ้น เป็นเสียงเรียกเข้าของผู้กำกับที่เซตฉากวันนั้น นี่ ฉันเสียหาย ไม่มีใครจ้างใครจะรับผิดชอบ ผู้กำกับเห็นแก่ตัวเอ่ยขึ้นมาตามสาย วันนี้เขาโดนเรียกไปต่อว่าไม่พอ ยังมีกระแสแบนอีกด้วย ผู้จัดทั้งหลายที่เคยดีลงานต่างก็เทหมดหน้าตัก ไม่ยอมรับเขาอีก ควาย แกเป็นควายไง ปล่อยให้หลักฐานพวกนี้หลุดออกมาได้ยังไง ทั้งภาพและเสียงซวยกันหมดแล้วเห็นไหม ก็เพราะแกไม่ใช่หรือไง ที่คิดเรื่องเหี้ยอย่างนี้แบบนี้ออกมา มาโทษฉันคนเดียวได้ไง แน่นอนว่าเมื่อเข้าตาจนแล้วเราต้นตระกูลเฮียและผู้ชายหน้าตัวมีก็ห่างโผล่ทีมงานทั้งหมดเตรียมตกงาน เพียงเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์นั้นไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงอยู่เงียบๆสวยๆแล้วก็มงลงเฉย ไอ้พวกสวะแกจะโยนความผิดให้ฉันอย่างนั้นหรอ เออสิวะป้ายังกับขยะเปียกอย่างนี้ คิดว่าฉันจะปกป้องหรือไง ผู้กำกับที่พร้อมทรยศก็ด่ากราด เออ แฉไปเลย ให้พังกันหมดนี่แหละ ดูซิว่าเขาจะเข้าข้างแก ที่รับเงินทำเรื่องชั่วๆ หรือว่าฉันที่เป็นเจ้าของแบรนด์ที่แค่บรีฟงานตามที่อยากจะได้ แพรพินไม่ยอมลงเหว เพราะว่าพวกกระจอกพวกนี้หรอก คอยดู บัดซบ เสียงผู้กำกับเดือดแล้วก็กดวางสายไป หมดแล้วหน้าที่การงานชื่อเสียงที่สั่งสมมาหมดไปกับนางตัวดีนั่นแค่ทะเลาะกันสองคนก็ดึงเขาเข้าไปเกี่ยวด้วย โถเว้ย เสียงหัวเราะดังเป็นระยะในห้องของคณิงนับหนึ่งเพื่อนสาวที่ทนเก็บความสะใจไว้คนเดียวไม่อยู่ต้องชวนกันมาหัวเราะแทบตดแตก แกดูสิแต่ละคนโดนด่ายันช่างไฟแล้วก็คนยกของคิดดู เออดีใครจะคิดว่าอยู่สวยๆเพื่อนเราก็เป็นนางเอก วงการบันเทิงอะเนอะคณิงเรียนแบบเสียงพี่ปามี่แล้วก็หัวเราะกัน ราวีวันหลังจากที่ให้รางวัลคนรักจนสุดเหวี่ยงไปแล้วเธอก็ได้เวลาโพสต์รูปตีนอย่างที่อยากจะโพสต์และแน่นอนว่าเธอเลือกรูปตีนที่สวยและเนียนที่สุดพร้อมกับแคปชั่น อยากจะเงื้อสูงๆแล้วก็ถีบยอดหน้า ทันทีที่โพสต์ไปก็มีแฟนคลับกลับใจ หลังจากด่าสาแก่ใจมาแล้วมาคอมเมนต์แนวเห็นด้วยทั้งพูดแซวว่าหมายถึงใครหรือเปล่าทำนองนั้นแค่เพียง10 นาทีก็ยอดไลค์เป็นหมื่นเพราะว่าเธอคือแสงในตอนนี้ คอมเมนต์กระจายไม่ต้องเป็นห่วงเมื่อได้กวนตีนสมใจแล้วคนที่บริสุทธิ์ก็พริมตาหลับลงไปในทันที จนกระทั่งตอนสายวันถัดมาสองคู่รักก็นั่งอยู่ในรถหรูมุ่งหน้าสู่จังหวัดบ้านเกิดของแม่ระวีวรรณ เดิมแม่ของระวีวรรณอาศัยอยู่ในกรุงเทพแต่เพราะว่าบิดาของเธอนั้นเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ทำให้แม่ของเธอต้องเลี้ยงดูเธออยู่ในกรุงเทพจวบจนเธอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็กลับบ้านเกิดไปทำสวนผลไม้ที่เป็นมรดกของคุณยายทิ้งไว้ให้ ราวีวรรณนอกจากไม่เคยลำบากแล้วแต่เธอก็รับงานโพสรีวิวหาเงินตั้งแต่สมัยเรียนแล้วตอนนั้นงานไม่กี่งานเธอก็ได้เงินพอที่จะไม่ต้องขอแม่เพิ่มและใช้มันเรียนจนจบ แต่เมื่อทำมาเรื่อยๆจนเป็นที่รู้จักหลังจากเรียนจบแล้วอาชีพนี้เธอจึงยึดมาโดยตลอดและแม่ก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่ที่บ้านเกิดแล้วก็ติดตามเป็นแฟนคลับของลูกสาว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะพาแฟนไปเปิดตัว ราวีวันก็แอบตื่นเต้นไม่น้อยเช่นเดียวกัน แต่ใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มนั้นเรามองคนขับอยู่เป็นระยะ ดวงตาเปี่ยมด้วยความรักของเธอ แผ่ไอแห่งความสุขจนคนที่ขับรถอยู่หันมามองพร้อมกับยิ้มกับเธอไปด้วย แฟนหล่อหรอครับมองจังเลย คนหลงตัวเองถาม ไม่หล่อหรอจะรักหรอคะรวีสายตาดีนะคะ ใช่เธอสายตาดีมากดีมานานแล้วตั้งแต่ก่อนจะพบกับภานุวัฒน์ด้วยซ้ำจะว่าไป ตอนคบกับภานุวัฒน์เธอเหมือนจะหาใครสักคนมายืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้ด้อยค่ายังมีคนรักเธออีกมากแต่ลึกๆในใจแล้วไม่เคยลบเลือนผู้ชายด้านข้างได้เลยแม้ตอนที่อดีตคนรักจะนอกใจ เธอก็เพียงเสียใจไม่นานทางยังรีบหาทางจับเขาให้มั่นถึงจะเป็นแผนอยากเข้าหา เพื่อผลประโยชน์แกมประชดชีวิตแต่ว่าเธอก็รักผู้ชายคนนี้หมดใจ หากเขาบอกไปซ้ายเธอจะไม่เหลียวมองทางขวา หากเขาบอกให้หยุดเธอจะไม่ขยับเลยทีเดียว อาการของคนทั้งรักทั้งหลงมันเป็นแบบนี้สินะ ใช่ครับแฟนรวีหล่อมากแต่พี่อยากเห็นลูกชายแล้วก็ลูกสาวของรวีแล้วสิ ว่าจะหล่อจะสวยเหมือนรวีหรือเปล่า ตายแล้วผู้ชายชวนมีลูก ใบหน้าสวยแดงระเรื่อเขินอายกับคำพูดชวนขนลุกนั้น ไม่เคยคิดเลยว่าคนต๊อกเก่งกว่าเธอทำเธอเสียอาการได้ขนาดนี้ยิ่งเห็นเขายิ้มจนฟันเรียงครบทุกซี่นั้นอีก เขินหรอครับ เขินสิคะ เดี๋ยวอยู่ไปก็ชินเอง เขาจับมือเธอขึ้นมาหอมมือนุ่มนิ่มหลังจากที่ลากมากุมเป้าตุงจนคนตัวเล็กสัมผัสได้ถึงความแข็งแรงของเขาอีกแล้ว อะไรกันคะเมื่อคืนน่าจะอิ่มได้แล้วนะ เมียเก่งขนาดนี้พี่จะอิ่มได้ไง ไม่รู้จักอิ่มกินไม่รู้เบื่อเลยหรอครับ พันแสงคนขรึมหายไปแล้วเหลือแค่คนที่หลงเมียรักเมีย อ้อนยิ่งกว่าแมวแล้วก็สลัดคราบเสือหนุ่มเพลย์บอยแพ้ทางให้สาวใจกล้าคิดจะจับเขาอย่างราวีวันแต่โดนเขาขุดหลุมพรางแล้วก็ตกไปเสียก่อน บ้าเดี๋ยวอยู่บ้านแม่ต้องแยกห้องนะคะ ต่อให้แม่จะรู้ว่าเธอกับเขาลึกซึ้งกันถึงขนาดไหนแล้วก็ตามแต่ถ้าว่ามันก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะที่จะมีอะไรกันในบ้านของแม่ เรียวรถกลับทันไหมครับไปเช้าเย็นกลับหรือจะพักที่โรงแรมก็ได้นะ คนขับที่คิดว่าจะต้องนอนแยกห้องเขาชักไม่อยากไปเสียแล้วแม้ว่าจะเป็นการไปคุยเรื่องจริงจังของเขาและเธอก็ตามก็คนมันติดเมียนอนแยกห้องยังไงกัน เงียนตายหาพอดี อดทนหน่อยนะคะถ้าผ่านด่านแม่ได้แล้วก็สบาย เธอชักมือออกจากที่เขาดึงมือเธอไปกุมไข่ไว้แล้วก็มาจับแก้มของเขารูปเบาๆอย่างต้องการเป็นกำลังใจให้ ก็ได้ครับเพื่อวันของเรา เขาเบือนหน้าหนีสายตาวิบวับของเมียก่อนจะตอบตกลงเพราะว่าหากมองนานๆมีหวังจอดรถแล้วก็ทำกิจกรรมกันในรถก่อนจะขับไปถึงบ้านแม่ใหญ่แน่นอน สำหรับราวีวันเขาไม่เคยมีปัญหากับที่แคบและจัดได้ทุกที่ขอแค่ให้บอกก็พอ ราวีวันปิดช่องทางการสื่อสารทุกอย่างแล้วใช้เวลากับพันแสงเพราะเธอรู้ดีว่าพวกนักข่าวต้องการสัมภาษณ์เธออย่างแน่นอนว่าเธอจะต้องออกมาให้สัมภาษณ์เพียงเพราะประวิงเวลาให้คนด่านางแพรพินไปให้นานขึ้นอีกหน่อยเท่านั้นเอง แผนบ้องตื้นโง่ของแพรพินนั้นต้องโดนคนประณามเยอะๆให้ธุรกิจหาเหวของมันร่มจมไปพร้อมกับความคิดต่ำตม แพรพินติดต่อภานุวัฒน์ไม่ได้เขาปิดเครื่องตลอดเลยเธอพยายามให้เขาช่วยเหลือแก้ต่างให้แต่ทว่าอีกคนกลับไม่คิดเป็นห่วงทั้งยังเอาแต่ทำงานจนเธอไม่รู้ว่าผัวไร้ประโยชน์จะเก็บไว้ทำซ่าอะไร แพรพินแต่งตัวไปที่บาร์เทาซันไรของพันแสงผัวใหม่อิรวีที่สืบมาว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งจนเธอรู้สึกโง่ไปเลยที่จับภานุวัฒน์แย่งผู้ชายควายๆคนหนึ่งจากคนที่เธอตั้งตนเป็นคู่แข่งมาโดยตลอดตั้งแต่มัธยมปลาย จนเธอสืบรู้ว่าที่จริงแล้วอิรวีวันนั้นหลงรักพันแสงมาก่อนจะคบกับภานุวัฒน์แต่ตอนนั้นนางนั่นมันโดนเขาปฏิเสธ ทำไมฉันโง่ไม่สืบให้ดี ตอนนี้รู้สึกว่าคิดผิดถนัดที่แย่งผัวมันมาส่งให้มันสมหวังกับรักแท้ใครจะไปคิดว่าคนที่คบกันมา2 ปีไม่มีอะไรกันเลย แล้วอาศัยช่องว่างตรงนี้ไปสร้างรอยร้าวให้มันแต่มันกลับใช้โอกาสนี้พลิกกลับมาชนะเธอทุกด้านกระทั่งเรื่องที่เป็นข่าวมันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีคนพร้อมจะปกป้อง แล้วเธอล่ะคนที่ควรปกป้องควรเป็นเธอไม่ใช่หรอคนที่เสียหายเป็นคนว่าจ้าง ไม่ใช่นักแสดงอิสระที่ไม่มืออาชีพคนนั้น แพรพินสั่งเหล้าที่แรงที่สุดมานั่งดื่มเธอกระดกเอาหลายแก้วอย่างเอาเป็นเอาตายโดยที่มีสายตาของยศรันมองอยู่เป็นระยะ ศัตรูของเมียพันแสงทำไมมาบาร์นี้ นั่นทำให้เขาแปลกใจนะคงไม่คิดมาขายอ้อยในบาร์นี้หรอกนะเพราะไอ้พันแสงไปกกเมียไม่เคยมาตรวจบาร์ก็หลายวันแล้วจนตอนนี้เขาอยากยอกเงินมันก็คงจะไม่รู้ด้วยซ้ำนายครับผู้หญิงคนนั้นท่าทางมาไม่รู้เรื่องแต่ก็ยังยืนยันจะดื่มไม่หยุดพวกเราจะทำไงดีครับ เฝ้าไว้ ยศรันมองหาสามีของยายผู้หญิงคนนี้แต่ก็ไม่พบแม้แต่เงาไอ้แมงดานั่นไม่รู้ว่าไปตายหาที่ไหน เมียเป็นข่าวเช้าขนาดนี้ยังไม่มาดูดำดูดีโชคดีของราวิวันโดยแท้ ยศรันเพียงแต่ยืนมองอยู่ห่างเราไม่อยากเอาตัวเองไปข้องเกี่ยวกับผู้หญิงแบบนั้น ผู้หญิงอีกคนต่างหากที่เขาอยากจะเกี่ยว แต่เธอก็ไม่ได้มาดื่มมาหลายวันแล้ว คิดถึงยายคณิงชะมัด เสียงบ่นพึมพำรำพัง เราก็เดินไปตรวจดูงานส่วนอื่นของร้าน ไม่สนใจแม่นั่นอีกเลย ภานุวัฒน์ที่หลอกล่อว่ามาคุยงานกับลูกค้ากำลังเริงรักอย่างบ้าคลั่งในพูลวิลล่าส่วนตัว กับสาวคนใหม่ที่เขาตั้งใจให้เป็นรายได้หลักของเขาอีกทาง เพราะว่าช่วงหลังมานั้นแพรพินไม่ค่อยมีเวลาร่วมรักกับเขาเหมือนเมื่อก่อน ทำให้ผู้ติดตามเริ่มถามหาคลิป sex creator อย่างเขาจึงต้องหานางเอกคนใหม่ และแน่นอนว่าเขานั้นเบลอหน้าตัวเองทุกครั้ง แล้วก็ส่งคลิปที่มีใบหน้าของผู้หญิงชัดเจน ตั้งแต่เร้ารมยังสอดใส่ เรียกได้ว่าโฟกัสทุกจุด เขาทำมานานจนรู้ทุกมุม และซ่อนกล้องไว้อย่างแนบเนียน เสียจนผู้หญิงแสดงความเงี่ยนได้ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เสียงครางของภานุวัฒน์กระเสาทั้งโยกเข้าหาตัวผู้หญิงสาวผู้นั้นโดยเรี่ยวแรงทั้งหมด ความสดใหม่ของเธอทำให้เขายิ่งมีแรงมากขึ้น จากตอนแรกเช่าไว้3 วันสำหรับพูลวิลล่า ตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นไป5 วันสำหรับจัดหนัก และจะได้คลิปสำรองไว้หลายคลิป ก่อนที่จะหาทางออกมาได้อีกครั้ง ตอนนี้แพรพินสำหรับเขาคือตัวเงินตัวทองที่ดึงดูดให้ธุรกิจของตัวเองมีหน้ามีตา แล้วก็มีชื่อเสียง แต่อีกด้านบรรดาสาวๆของเขานั้นจะสามารถทำเงินเทาๆให้เขาอีกทาง เผื่อว่าธุรกิจล้ม โดยที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ทั้งยังมีความสุขอีกด้วย ทุกครั้งที่จัดหนักกับสาวๆแต่ละคน เขาล้วนสด แล้วก็แตกใน เพิ่มความเสียวซ่านให้อีกด้วย โดยไม่กลัวของแถมกลับไปเลย และในขณะที่ภานุวัฒน์มีความสุข เมียของเขาก็เมาหัวราน้ำ โดยผู้ชายวัย50ในบาร์ลาออกไปเช่นเดียวกัน ยามเช้าที่สดใส ในสวนผลไม้วิมลดารา ราวิวันตื่นแต่เช้า ทำอาหารให้คนที่นอนยังไม่ตื่นตั้งแต่เมื่อคืน คงเพราะเพลียจากการขับรถ บวกกับจัดหนัก ก่อนจะออกมาจากบ้านอีก ยามเช้าที่สดใสในสวนผลไม้วิมลดารา ราวีวันตื่นแต่เช้าทำอาหาร ให้คนที่นอนยังไม่ตื่นตั้งแต่เมื่อคืน คงเพราะเพลียจากการขับรถ บวกกับจัดหนักก่อนออกมาจากบ้าน ทำให้คนที่ใช้พลังงานอย่างหนักหน่วง อีกทั้งยังไม่อิดออดที่จะนอนแยกห้องกับเธอด้วย พี่แสงของลูกยังไม่ตื่นอีกหรอ วิมลดารานั้นทานอาหารเช้า7 โมงทุกวัน เพราะว่ามักจะตื่นเช้า เมื่อคืนเธอเห็นว่าที่ลูกเขย ก็อดจะปลื้มใจไม่ได้ ยายตัวดีของเธอนั้นตาถึงมาก เลือกลูกเขยได้หล่อถูกใจ น่าจะเพลียค่ะแม่ เธอว่าพร้อมกับมองไปยังห้องนอนที่เธอยกให้เขา แล้วตัวเองก็ไปนอนกับแม่ บ้านหลังนี้แม่สร้างขนาดกระทัดรัดเพื่อให้ดูแลง่าย จึงมีแค่2ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำ มีห้องครัวขนาดกลาง แล้วก็ห้องรับแขกสำหรับไว้ดูทีวี งานก็เดี๋ยวแม่จะทานข้าวก่อน ลูกก็ไปดูพี่เขาสิหน่อย เดี๋ยวแม่ทานเสร็จก็จะไปดูคนงานในไร่ ตัดทุเรียนสิหน่อย ช่วงนี้ทุเรียนออกพอดี ส่วนที่เป็นมรดก แม้จะใหญ่เอาการ แต่วิมลดาราก็ดูแลได้อย่างดี ทำให้สวนสวยมาก และผลไม้ก็ได้คุณภาพเกรดส่งออกอีกด้วย ได้ค่ะแม่ เมื่อจัดการตักข้าวต้มทะเลให้มารดาแล้ว เธอก็เดินไปปลุกคนขี้เซาที่มานอนบ้านแม่ใหญ่ครั้งแรก ก็จะสันหลังยาว ตื่นสายไม่ได้ เดี๋ยวแม่ยาไม่ยกลูกสาวให้ เธอไม่ได้เคาะประตู แต่เปิดเข้าไปเลย เพราะว่าก่อนนอนเมื่อคืน คนหื่นกระซิบบอกว่า ประตูไม่ได้ล็อก ถ้าอยากแล้วก็ เธอจึงไม่ได้เดินเฉียดในห้องตัวเองอีกเลย ไม่ได้กลัวว่าเขาจะลากเข้าห้อง แต่กลัวตัวเองจะอดใจไม่ไหว แต่ก็ทำเรื่องน่าอายในบ้านของแม่ เสียงประตูที่เปิดเข้าไป พร้อมกับร่างที่แต่งชุดสบายๆ ย่ำอยู่ในบ้าน แทรกตัวเข้าไปอย่างเงียบเชียบ แล้วเธอก็ไปยืนอยู่ข้างเตียงนอน กระซิบอยู่ข้างหู บีบี ตื่นได้แล้วค่ะ คนแกล้งหลับ ยกยิ้มมุมปาก แต่ก็ยังไม่ได้ลืมตา เพียงขยับตัวเล็กน้อย ก่อนที่อีกคนจะเรียกครั้งที่สอง เขาก็คว้าตัวเธอ ขึ้นมานั่งกลางกาย